เดี๋ยวนี้ราคาเพิ่นอยู่เท่าใด
ประมาณตกโลละ 30 40 นะครับ
โลละ 30 40
ครับ โลละ 30 บาท
อันนี้คือราคาที่เพิ่นให้ราคาเหมาเฮาแม่นบ่นี่
บ่ครับ ราคาเขาเจ้าขาย
โอ้ ราคาตลาด
เหมา 20 บาทนะครับ
โอ้ เหมา 20 บาท เฮาว่ากันเป็นสวน หรือว่าเพิ่นนับเฮาเป็นตัน
เป็นตันครับ
ได้จักตันจักตันก็มาคิด 20 บาทออกให้เฮา
ครับ ก็ความพอใจทั้งสองคนแหละครับ ว่าตอนนั้นตอนนี้เอาบ่
สำบายดีมีแฮงครับพี่น้องครับ นามีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับ คลิปนี้นามีพาพี่น้องมาที่บ้านโนนสะอาดนะครับผม ตำบลหนองไฮ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะครับ มาเบิ่งสวนผักสวยๆ นะครับผม ซึ่งได้ผลผลิตแล้วนะครับ อุ้ย เขียวงามหลายพี่น้องครับพุ้นนะ ตอนนี้นะครับ อ้ายเพิ่นเจ้าของสวนเพิ่นก็กำลังให้น้ำอยู่นะ แต่แปลงนี้มีการเก็บผลผลิตแล้วนะครับ กำลังเก็บกันอยู่ฝั่งนี้นะครับพี่น้องครับ กำลังเก็บกันอยู่เลยฝั่งนี้นะครับ ต้องหดน้ำให้เปียกนะครับ ต้องให้ชื้นเลย เพราะว่าแปลงนี้เพิ่นบ่ได้ตัดนะครับ แปลงนี้เพิ่นใช้วิธีการคือ ถอนเอานะครับ ถอนเอา ได้ยินว่ามื้อนี้ยอดอยู่ประมาณตันหนึ่งนะครับ ก็คงทีมงานถอนผักก็คงจะอยู่กันจนถึงค่ำนะครับ โอ้ย พี่น้องครับ จีมกันอยู่เบิ่งเนี่ย โอ้ย งามนะครับผม ทั้งอวบทั้งสวยเลยนะครับ ผลผลิตนี่แสดงว่าเจ้าของได้เอาใจใส่บักคักนะครับ ระบบน้ำนะครับ พู้นทางบุญกำลังให้น้ำอยู่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่เบิ่งแล้วก็บ่ทันได้พอสิเก็บเกี่ยวนะครับ แต่มื้อนี้เพิ่นสิเก็บแปลงนี้ก่อน เป็นผักกาดหอม ผักสลัดนะครับ ส่งพุ้นละทางตลาดจังหวัดอุดรนะ หลายพื้นที่แล้วครับพี่น้องครับ ส่วนมากแล้วพี่น้องเฮาทางฝั่ง บ่ว่าสิเป็นตำบลหนองไฮ อำเภอเมืองฝั่งนี้นะครับ ส่วนมากก็สิเฮ็ดผลผลิต บ่ว่าสิเป็นผักนะครับ เป็นผักหลายๆ อย่างนะครับ เป็นหอม เป็นชีหอม เป็นผักอีตู่ เป็นกะเพรานะครับ แล้วมีกับวนเวียนไปเรื่อยๆ นะครับ พี่น้องครับ กลับไปพ้อหม่องใดนะครับ ไปสบโอกาส เจ้าของสวนเพิ่นอยู่นะครับ ก็สิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนะ อินเตอร์ฟาร์มทีวีก็ยังเป็นช่องน้อยอยู่พี่น้องครับ ยังบ่ทันมีเครดิตถึงกับจะไปโทรนัดเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ ส่วนมากก็สิเป็นแบบประเภทว่าไปจับจูดเอาโลดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทุกคลิปนะครับ ทุกคลิปที่เบิ่งมาก็มีแต่จับจูด <laughs> เจ้าของสวนเพิ่นก็เรียกได้ว่าบ่ทันได้เตรียมพร้อมนะครับ บ่ได้มีการโทรนัดล่วงหน้านะครับผม ไอ้นิดครับ อันนี้เขาเอิ้นผัก
ผักสลัดครับ
ผักสลัด
ครับผม
ชื่อเขาโรงเรียนเพิ่นว่าจั่งใด ผักกาดหอม
ครับ บ่รู้ครับ <laughs>
<laughs> บ้านเฮาเอิ้นสลัดโลดเด้น้อยเนาะ
ครับผม
แปลงนี้ยังน้อยอยู่
ครับผม
แปลงนี้อายุเท่าใดล่ะนี่
20 มื้อครับ
20 มื้อ ปกติจักมื้อครับเฮาได้ขาย
เดือนกว่าครับ เดือน 5-6 มื้อครับ
เดือน
เต็มที่
กับ 5-6 มื้อ
ครับผม
อันนี้ 20 แล้ว
ครับผม
โอ้ เขาฮอตแล้วตัวนี้
<laughs>
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว ฝนบ่มาตกใส่อีก
เอาฝนตกว่างหันอ้ายเป็นจั่งใด
<laughs> มันก็ท่วมแล้วครับ
มีเน่ามีหยังแหน่บ่
มีครับ เน่าแหน่ก็บ่หลายนะครับ บ่ได้ตกแฮงปานใดครับ
ฝนตกแล้วเฮาต้องมาฉีดน้ำล้างเพิ่นบ่อ้าย
ครับ ล้างดินออกครับ ล้างดินออกจากใบ
โอ้
ครับ
ฝั่งทางพุ้นที่เขาเจ้ากำลังเก็บอยู่ เฮาให้เพิ่นเหมาเลยบ่อ้ายนิด
เหมาเลยครับ
อยู่นั่นจักไร่อ้าย
ประมาณ 2 ไร่นะครับ
2 ไร่
บ่ ที่นี่ 3 ไร่
เดี๋ยวนี้ราคาเพิ่นอยู่เท่าใด
ประมาณตกโลละ 30 40 นะครับ
โลละ 30 40
ครับ โลละ 30 บาท
อันนี้คือราคาที่เพิ่นให้ราคาเหมาเฮาแม่นบ่นี่
บ่ครับ ราคาเขาเจ้าขาย
โอ้ ราคาตลาด
เหมา 20 บาทแล้วครับ
โอ้ เหมา 20 บาท เฮาว่ากันเป็นสวน หรือว่าเพิ่นนับเฮาเป็นตัน
เป็นตันครับ
ได้จักตันจักตันก็มาคิด 20 บาทออกให้เฮา
ครับ ก็ความพอใจทั้งสองคนแหละครับ ว่าตอนนั้นตอนนี้เอาบ่
โอ้
ครับ
เป็นความพอใจทั้งสองฝ่ายแต่สังเกตเบิ่งแล้วเฮาก็สิเป็นคู่ค้าที่เคยค้าเคยขายนำกันหน่อยเนาะ
ครับผม ครับผม
บัดนี้น้ำอัน 20 มื้อนี่เฮาให้จั่งใดครับบัดนี้ การให้น้ำ
ก็เช้ากับแลงนั่นนะครับ
เทื่อละจักนาที
เทื่อละ 10 พู้นล่ะครับ ยามนี้
เอาบักเปียกเลยเนาะ
ครับผม
เพราะมันเข้าหน้าฮ้อนแล้วนะครับพี่น้องครับ แปลงนี่ก็สิอยู่ประมาณเมตร
แห้งอยู่นี่
เฮาหว่านติอ้ายแม่นบ่ ตอนปลูกไหม
ครับ หว่านแล้วก็เอางุ้มทีหลัง
โอ้ หว่านแล้วก็เอาฝามางุ้ม
ครับ ครับ
แต่ว่าแปลงทั้งเทิงพุ่นที่เพิ่นกำลังอันนี้อยู่อายุเพิ่นเท่าใดแล้วครับนั่น
เดือน 10 มื้อแล้วครับนะ
อันนั้นเดือน 10 มื้อ
ครับผม
เอาซุมหนึ่งเขาเจ้าคือตัดเอาไว้
มันเฒ่าแล้วครับมันยาวนะครับมันเฒ่าแต่มันยาวเร็วนะ
โอ้ซุมหนึ่งมันยาวเร็ว
ครับยาวก็เจ้าผักทุ่มร้านแหนมนี่ก็เจ้าตัดเอาเบิดแล้วครับ ได้หลายนะครับผักตัดพวก เอาบ่ทันอย่างนี้นะ
แต่ว่าตัดมีฮอดถิ่มได้ผมเคยเห็นแม่นบ่
ครับครับผักตัดครับ
ผักตัดนี่ได้ถิ่ม
ครับผม
แต่คันลกเอานี่ได้เหมือดบ่ครับนี่
ได้เบิดแล้วครับได้น้ำหนักดี
เนี่ย โอ้แม่นละเนาะได้หักนะแม่นบ่
ครับผม ส่วนมากมันจะเป็นช่วงไงมันถูกนะครับผักตัด มันขายบ่ทันอย่างเงี้ยครับ
โอ้เขาเจ้าเลี้ยงเอาออก
ครับผม
กะทิ โอ้แปะขมบ่ได้ไอ้มันบ่ซุ่มนั่นแหม
แม่นครับ
โอ้อันนี้อีกบ่กี่มื้อ ก็สิได้ขายต่อกัน
อีก 10 มื้อ10 มื้อเขาจะพ่อเหมาแล้ว อาจจะเหมา
ข้าวเดียวนะครับพี่น้องครับ คลิปก่อนมีพาพี่น้องมาเบิ่งเก็บผักชีหอมเลี่ยมอยู่ข้างๆกันนี่แหละพี่น้อง นะครับว่าแปลงเพิ่นบ่ทันได้พอเก็บมางวดนี้นำแล้วนะครับ คันราคาอยู่ซ้ำนี้ไอ้นี่ครับเฮาอยู่ได้บ่ไอ้ชาวสวน
อยู่ได้ครับ อยู่ได้พอดี
โอ้ย <laughs> อยู่ได้จังได๋อยู่ได้พอดี
<laughs>
อย่าว่าพอดีกับค่าปุ๋ยเด้อเว้ย
บ่ครับก็ได้ทั้งสองฝั่งครับผู้ขายผู้เฮ็ดครับ
กับอย่างหนึ่งเฮาได้เงินเร็วหน่อยเนาะ
ครับผม ราคานี่ก็ดีอยู่ครับ
จังซี่เฮาได้ใส่ปุ๋ยจักรอบไอ้
ได้สองแล้วครับต้นก็ได้ขายครับ
สองรอบจังได้ขาย
ครับผม
ปุ๋ยนี่เป็นสูตรใดไอ้ที่ใส่
25 77ใช่ล่ะครับ
โอ
แล้วแต่คนก็ใส่งัว16
้
88นี่ก็ได้แล้วแต่คนใส่นะครับ
อันลางคนกับดินก็อาจสิบ่คือกันเนาะ
ครับลางคน ดินมันบ่คือกันนะครับ แล้วแต่ดินนะครับ
ห้วยบัดหญ้าแหมก็ยังขึ้นมาแซมเร็วแต่ไอ้
มันงุ่มแล้วมันฝนตกใส่ไหมครับมันบ่ตะ
โอ้เฮาคุ้มอยู่แต่ว่า
ฝนตก
ฝนตกล่าง
ครับผม
บัดนี้จังมาถือกับขี้ไก่บัดนี้
เป็นหญ้าผือมันบ่ตาย
โอ้ยสำนัดกันไว้เบิ่งนะครับพี่น้องครับหลังจากที่ฉีดน้ำให้พื้น เปียกเลยนะครับ ซุ่มแล้วก็ เฮาก็เล่นแบบถอนเอานะครับผม1 เดือนกับ5 วัน นะครับ ถอนแล้วก็ล้าง ล้างแล้วก็มัด เบิ่งนะครับ มัดละจักต้นป๋านี่ มัดละ 3 ต้น มัดไว้เพื่อสิให้มันเก็บง่ายเนาะครับ แม่นบ่ เก็บง่ายนะครับ เวลาเฮาขนส่ง แต่ว่าเวลาไปขายอีหลีก็สั่งเป็นกิโลคือเก่า เขาเจ้าแพ็คแม่นบ่ครับ เบิ่งใส่เข่งไว้ บัดสิไปก็สิมีการน็อกน้ำแข็งคือเก่าติครับ น็อกน้ำแข็งเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องครับ ให้ผักมันซื่น โอ้ โอ้ เดือนเดียวเด้อครับนี่ สวยอวบมากนะครับ เป็นตากินนะครับพี่น้องครับ โอ้ย เขียวเอเล่พี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นตาเฮ็ดอยู่เด้อครับ เดือนเดียวนี่ แต่ว่าเรื่องขี้ไก่เรื่องปุ๋ยนะครับผม ก็ต้องพอสมควรนะครับ การใส่ใจดูแล แต่ระยะเวลาแค่เดือนหนึ่งกับ 5 มื้อนี่ก็ทำเงินแล้วนะครับ ก็สิมีทีมพ่อค้าแม่ขายเพิ่นมาเหมานะครับ ส่งตลาดอุดรเมืองทองนะครับ ของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี หรือว่านอกจากจังหวัดอุดรแล้วนะครับ พี่น้องครับ ก็สิมีหลายๆ จังหวัดนะครับ ที่เพิ่นขนผลผลิตทางการเกษตร ฟักแฟงแตงกวานะครับ เอาเข้ามาส่งนะครับ ตลาดอุดรเมืองทอง คันมันท่วมราคานะครับ ก็พออยู่ได้ แต่คันปีใด สินค้าทางการเกษตรจากต่างจังหวัดมาทับกันแน่ หรือว่าผลผลิตล้นตลาด อันนี้ก็เป็นธรรมดานะครับผม เป็นไปตามกลไกการตลาดนะ ราคาก็อาจสิมีลงแน่ แต่ก็คือสิบ่สาหัสสากรรจ์ปานใดนะครับ ได้ยินแต่ข่าวนะครับ บางพื้นที่มีการไถถิ่ม แต่ก็ตั้งแต่น้าหมีลงพื้นที่มานี่นะครับ เกินครึ่งปีมาแล้วพี่น้องครับ ยังบ่ทันเห็นหม่องใดนะครับ ได้ไถถิ่ม ในกรณีไถถิ่มก็คือเจ็บน้อยดีกว่าเจ็บมากนะครับ คันสิจ้างคนมาเก็บ คันสิจ้างคนมาขนย้ายก็สิเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะ ทางที่ดีนะครับ ไถทิ้งไปเลยเป็นปุ๋ยนะครับ คันสิแม่นต้นหอม บางหม่อง ราคาเพิ่นบ่ได้นะครับ เพิ่นก็สิจ่งไว้เฮ็ดแนว เฮ็ดแนวแบบโสๆ เนี่ยนะครับ พี่น้องครับ ก็ว่ากันไปนะครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง แปลงนี้บ่ได้ตัดนะครับผมแปลงนี้เป็นการถอน โอ้ยลุยขี้ตมพี่น้องเอ้ย ตายตายบ่ได้เอารถมาดึงคนขึ้นติฮะนะ โอ้ย นี่นะครับถอนแล้วก็ล้าง แล้วก็มามัด กะว่าจักทุ่มปะ บอกว่าถึก <laughs>
เดี๋ยวจะว่าทุ่มตัว ตีได้เปอร์เซ็นต์หรอ
ตีไหนวางสิเตีย
เอ้ยจะว่าทุ่ม
โอ้
ถ้าคำว่าทุ่มนี่มันเลยไปแล้ว
มันเลื่อยไปแล้วมันบ่
หนึ่งตีสองตีสามไป
เอาให้หมดเลยติครับมื้อนี้
เอาโคตรตามเลย
โอ้เฮาถอนไปผู้เพิ่นมาแพ็คเพิ่นก็สั่งไปนำ เอ้ยแต่แม่นคักแม่นแน่มึงเนี่ย <laughs> ไฟความใส่หัวเลยบ่ครับ เอ้พี่น้องเอ้ย สู้คักเติบอยู่เด้อพี่น้องเฮาเสือสิได้เงินได้คำก็ได้ ม่วนแนวง่ายเด้เนาะป่ะ โอ้ยเหลียวลงมาเป็นเย็นตามันสิไข่อยู่ติว่าซั่น <laughs> แต่ว่า ยามมื้อเว้นกับยามมื้อคืนอะไรถอนดีกว่ากันครับ ยามมื้อคืนดีกว่าเนาะ ยามเว้นมันร้อน บัดนี้ผักก็เหี่ยวบัดนี้ ไฟโคมใส่หัว ปานไต้หนูละติ ใครอยู่บ่กำข้องูเขียวเนาะป๋าเนาะ <laughs> โอ้ พวกเขาทาเด้ ถอนไปถอนไปกำข้องูเขียวรวยลายสิว่า แต่บ่มีนะครับ มันก็สิย่านตายคือกันละ เห็นคนกวักขากมานะครับสำหรับคลิปนี้หอมปากหอมคอครับพี่น้องครับตะเวนกับไก่แล้วอวยหัวแล้ว สิได้เวลากลับบ้านแล้ว นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งเป็นแนวทาง นี่แหละครับแต่ละมื้อ กิจวัตรประจำวัน จอมโจรหลายหัวหลายสวน <laughs> ออกมาเบิ่งสวนนั้นสวนนี้เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ